ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ จะไม่มีอะไรน่านอนนะคะ ไปกว่าสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าออนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ยกน้องเขาออกไปก่อนนะคะ ไปลูก อ่ะสิ่งที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือที่นอนนะคะ ที่นอนที่นอนแล้วสบายที่สุดนะคะออนแบบลองมานอนหลายครั้งแล้วอะคือชอบมากนะคะ คืออย่างที่ออนบอกนะคะว่าออนเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการนอนมากออนรักห้องนอนนะว่าออนชอบทำอะไรหลายๆอย่างในห้องนอนนะคะทำให้ออนรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าลองนอนเตียงดีๆลองนอนหมอนดีๆมันจะช่วยเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือบอกตรงๆว่าไม่ได้ให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญอะไรขนาดนั้นก็นอนไปอะไรก็ได้แต่พอยิ่งอายุมากขึ้นทำงานเยอะขึ้นสิ่งที่เรารู้สึกก็คือถ้าเรานอนเตียงที่มันไม่ดีนอนหมอนที่มันไม่ support เนี่ยมันมันทำให้การนอนของเรามีปัญหาแล้วยิ่งเราอายุมากขึ้นมันมันส่งผลค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นจนกระทั่งออนได้ลองมานอนที่นอนอันนี้กับหมอนอันนี้นะคะแล้วก็พูดกับตัวเองตลอดว่ารู้งี้รู้งี้รู้งี้นอนไปนานแล้วคือรู้อะไรไม่สู้รู้งี้จริงๆนะคะคือตัวนี้นะคะเขาเป็นที่นอนของ Lalabed นะคะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในเครือ Dunlopillo นะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดของแบรนด์นะคะก็คือรุ่น Wilcom นั่นเองค่ะโดยรุ่นนี้นะคะเขาเป็นที่นอนที่มีความแน่นมากๆคือตอนแรกจับมาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยแน่นแบบนี้จะนอนได้ไหมอุ๊ยมันยังไงแต่จะบอกว่าเขาเป็นที่นอนที่เวลาเรานอนแล้วเรารู้สึกแบบ ไม่อยากตื่นอะไม่อยากลุกเลยนะคะความเก๋ของที่นอนรุ่น Wilcom นะคะก็คือเขาเป็นที่นอนที่ทำจากยางพาราแท้นะคะฉีดขึ้นรูปทั้งหลังเลยนะคะพร้อมระบบรองรับน้ำหนักอย่าง Thermic Latex นะคะที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Lalabed เท่านั้นนะคะตอนแรกนะคะก็แอบงงว่าที่นอนที่ทำจากยางพาราแท้แบบฉีดขึ้นรูปทั้งหลังจากยางพาราเนี่ยคือจะต่างกับที่นอนทั่วๆไปยังไงนะคะแต่พอได้นอนแล้วนะคะคือบอกเลยว่าเขาเป็นที่นอนที่นอนแล้วแบบ สบายมากนะคะคือตัวที่นอนเนี่ยเขามีความแน่นนะแน่นแบบแน่นเลยนะคะแน่นแบบแน่นนะแต่เวลาที่เราสัมผัสไปอ่ะคือสัมผัสจะแบบนุ่มจะเนียนมากๆนะคะที่สำคัญเวลาที่เรานอนเนี่ยคือเขารองรับน้ำหนักเราได้ดีมากๆคือแบบรู้สึกแบบนอนแล้วแบบสบายรู้สึกแบบนอนแล้วอิ่มมากๆนะคะและสิ่งนี้ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆก็คือใครที่แบบเป็นคนนอนตื่นง่ายนะคะหรือว่าเจอปัญหาบอกว่าเฮ้ยคนข้างๆหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าลูกน้อยแบบพลิกตัวแล้วตื่นตื่นตื่นตลอดเพราะว่าเป็นคนที่แบบที่นอนมันจะโยกไปโยกมาแบบเนี้ยคือที่นอนรุ่น Wilcom อันเนี้ยของ Lalabed อะไม่เป็นนะคะคือสมมุติว่าเราเอาอะไรวางไว้แบบเนี้ยเรากระโดดลงมาปุ๊บอะคือที่นอนก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวออนลองกระโดดให้ดูนะเนี่ยเห็นปะเฮ้ยหมอนหมอนไม่อะไรนี่คือออนนะคะอย่างเงี้ย คือทำให้เรารู้เลยว่าจริงๆแล้วที่นอนอันเนี้ยเขารองรับน้ำหนักดีมากแล้วเขามีระบบที่แบบไม่ทำให้มันยวบยาบอะนึกออกปะพอมันไม่ทำให้ยวบยาบปุ๊บคราวนี้ถ้าเราเจอคนข้างๆเราที่พลิกตัวแรงถ้าเราเจอน้องหมาน้องแมว วิ่งไปวิ่งมามันก็จะไม่ทำให้เราตื่นจะทำให้เราแบบนอนหลับสนิทนอนหลับสบายได้ตลอดทั้งคืนอะคือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆและตอนแรกอะคือพอเริ่มลองนอนอะออก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยปวดหลังอะตื่นมาแล้วรู้สึกแบบอืมสบายนะอะไรเงี้ยก็นึกว่าคิดไปเองนะคะสรุปก็คือรุ่น Wilcom รุ่นนี้นะคะเขามีนวัตกรรม massage contour นะคะที่ช่วยปรับสมดุลระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะเหมือนกับว่าเขาช่วย support หลังของเรานะคะทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายนะคะแล้วก็ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่เป็น Office Syndrome แบบออนนะคะเพราะว่าเขาช่วย support เรื่องน้ำหนักเรื่องหลังเรื่องอะไรต่างๆได้ดีหมดเลยนะแล้วไม่อยากจะบอกนะคะว่าที่นอนตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะที่ไม่ทำให้อมฝุ่นหรือว่าอมไรนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้หรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ถูกใจคุ้มค่าแน่นอนนะคะแล้วก็ที่นอนรุ่นนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นลดแบบคุ้มมากๆนะคะปกติเนี่ยราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะคะเหลือเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะดังนั้นบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะคะถ้าใครแบบว่ารักการนอนหรือช่วงที่ผ่านมามีปัญหากับการนอนแล้วมันกระทบการใช้ชีวิตการทำงานของเรานะคะอยากให้ลองลงทุนกับที่นอนดีๆดูนะคะและจะรู้เลยว่ารู้งี้ซื้อไปนานแล้วรู้งี้ลงทุนไปนานแล้วนะคะอย่างที่บอกนะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้นะคะคือดีมากจริงๆนะคะ